สวัสดีครับเพื่อนๆอันนู้นคือ แย้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเดินไปให้ดูใกล้ๆนะครับอันนี้ผมจะเอาอาหารนี้ไปให้แย้นะครับ นี่ครับผม ผมจะเอาอาหารไปให้แย้นะครับอันนี้คือตัวด้วงไม่ใช่ครับผมผึ้งครับเป็นผึ้งเป็นแมลงอะไรสักอย่างอะแต่ว่าน่าจะมีพิษคาดว่าน่าจะมีพิษเดี๋ยวผมจะเดินไปเรื่อยๆจะเดินไปเรื่อยๆนะครับผม ผมจะเดินไปรีวิวนะครับ นู่นครับมันวิ่งห่างโด่งเลยครับผม วิ่งห่างโด่งนู่นตัวหนึ่งครับผมนู่นตัวหนึ่งเดี๋ยวผมจะขยายให้ดูนิดนึง ถ้าขยายแล้วภาพมันจะสั่นนะครับผม ภาพมันจะสั่นนิดนึงนี่ครับผม อยู่ข้างหน้าผมนะครับอันนี้มันคนละตัวกันนะครับไอ้นี่ก็ตัวผู้นะครับผม ส่วนใหญ่เช้านี้ผมเจอแต่ตัวผู้ครับผมยังไม่เจอตัวเมียเลยครับผม ถ้าเพื่อนๆอยากดูใกล้ๆนะครับต้องขยายภาพเอานะครับผมอันนี้ผมลดลงแล้วครับผม นี่ครับเชื่องครับเชื่อง เดี๋ยวผมจะเอาอาหารนี้ครับผมไปให้ตรงปากรูมันเลยครับผม จะไปให้ตรงปากรูมันเลยครับเนี่ยผึ้งตัวเนี้ย ไม่รู้มันโดนอะไรตาย เนี่ยมันจะเข้ารูแล้วเข้าไปแล้วหนึ่งรูครับผม เข้าไปแล้วหนึ่งโอ้มันเข้าไปปุ๊บมันกลับหัวได้เลยครับผมเมื่อกี้มันกลับลำอย่างไวเลยครับกลับลำอย่างไวเลย เหมือนกับเราไปเจอด่านอย่างเงี้ยเราต้องรีบกลับลำอย่างไวเลยครับอันนี้คือรูแย้นะครับผมรูแย้ไม่ใช่รูผมนะรูผมอยู่บ้านนะครับผม รูผมไอ้ที่นอนผมนะครับผมหมายถึงที่นอนผมไม่ใช่รูผมนะ นี่คือรูแย้นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปดูให้รีวิวให้ดูอีก ไอตัวเมื่อกี้ที่มันแอบอยู่เนี่ยก็นะเอามันเข้ารูไปแล้วโอ้โหเสียดายครับไม่ได้ ดูตัวเบลเลอร์เลยครับอันนี้บ้านผู้ช่วยกำนันบ้านของผมเองครับไม่ใช่ครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านรูเบลเลอร์เลยครับผม นี่ครับ อย่าไปทำร้ายมันนะครับผม อย่าไปทำร้ายมันนะครับมันกินไม่ได้นะครับผมมันไม่ใช่อาหารนะครับผมไอ้วุ้นซูวุ้นเส้นอะไรนี่มันกินไปผสมนู่นตัวหนึ่งนู่นตัวนึงครับนู่นตัวหนึ่งนู่นตัวหนึ่ง ตัวไปเอฟเลยครับอันนั้นก็ตัวผู้ครับผม ตัวผู้ครับสวยมากสวยมากสวยมาก หน้ามันน่านักมันน่านักมันน่าเลี้ยงอนุรักษ์ไว้นะครับผม น่ารักครับผมน่ารักมาก น่ารักเอาไปกินเอาไม่ใช่น่ารักเอาไป เลี้ยงดูนะครับถ้าเราไม่เลี้ยงครับ แมวมือมันจะมากินหมดแล้วครับรูเลยนี้ แมวหมาคุยกระจายแมวมันไม่คุยนะครับหมามันคุยแมวมันจะ รออยู่ตรงปากรูเวลา แย้มันออกมามันก็จะกระโดดขย้ำเลยครับเมื่อก่อนมีเยอะครับ โดยเฉพาะลูกมันห่างแดงๆลูกตัวออกมาตัวเล็กๆตัวใหม่ๆนะครับผม ไอตัวนู้นมันคนละรูกันนะครับไอตัวนู้นก็มีตัวหนึ่งครับมันโผล่หัวมาหน่อยเดียวนะครับผมไอรูที่ผมไปรีวิวนะครับผม ที่มีไอ้นี่ครับ อันนี้ผมจะสลักหน้าล่าหลังนรกไม่ใช่ นี่ครับตัวเบลเลอร์เลยครับ สวยมาก ไอ้ตัวนู้นก็ออกมาแล้วครับ ตัวนู้นออกมา ไก่ครับไก่มันเรายังไม่ต้องดู เราจะเข้าใกล้ๆไอ้เพื่อนเมื่อกี้เนี่ยไอ้ตัวเนี้ย ที่มันวิ่งเข้ารูเนี่ยมันโผล่หัวขึ้นมาแล้วครับผมเดี๋ยวผมจะขยายภาพให้ดูนิดนึงครับผม ตรงข้างก้อนหิน ก้อนใหญ่สองก้อนนะครับอยู่มุมขวามือออกมาแล้วออกมาแล้วโชว์ตัวครับผมแทนแทนแทน แทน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 ถ้าเป็นคนแก่คนเฒ่าสมัยก่อนนั้นสู้กันนะครูเนาะเล่ามาพลานนะคุย ไม่มีนะครับผมมันเป็น เรื่องที่ว่าเขากลัวว่าเราจะไปทำอะไรพิเรนพิเรนนะครับผมอันนี้ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่งครับผม ปึ๊บปึ๊บเราจะถ่ายแค่นี้เอง ครับพี่น้องชาว TikTok ครับอันนี้ผมจะพาไปดูเพื่อนร่วมญาติของผมไอ้ตระกูลของผมเองครับ จะพาไปดูสัตว์ <coughs> สัตว์โลกในตำนานครับผม สัตว์เมื่อ 2,500 กว่าปีที่แล้วครับยังอยู่ครับผมยังอยู่ครับเนี่ยครับแย้ครับแย้แย้แย้ไม่ใช่กระปอมนะครับผมไม่ใช่กระปอมเขาเรียกว่าแย้ครับผมสวยมากครับผมสวยมากสวยมาก ปุ๊บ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 วิ่งเหมือนตัวไอ้นี่ครับตัวเงินตัวทองเลยครับผม เวลาวิ่งแล้วหางแกจะยกแล้วก็หน้าอกแกจะยกนะครับสวยมาก สวยมากดูครับพี่น้องชาว TikTok ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมยัง FC ผมยังไม่ถึงเลยครับผมยังไม่ได้ถึงยอดวิวเลยครับ ผมอยากได้ยอดวิวไวๆผมอยากได้ทำบุญไวๆครับมันจะเข้ารูแล้วอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าเจ้าจงอย่าเข้าเจ้าอย่าเข้าเด็ดขาดนะนั่นนั่นนั่น ผมสั่งครับผมสั่งไว้อย่าเพิ่งเข้า เพราะว่า FC ผมเยอะ FC ผมเป็นล้านครับผม เขาจะรอดูภาพช็อตนี้ครับผมเนี่ยเนี่ยเนี่ย จงอย่าจงอย่าอย่าลิอย่าลิอย่าลิเข้ารูนะครับผมอย่าลิเข้ารู สวยงามมากครับผมสวยงามมาก เดี๋ยวแมลงตัวนี้จะพึ่งได้จะไปไหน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  อ๋อสงสัยมันจะมีรูตรงนี้อีกรูนึงครับผม หรือไม่ นี่ครับ อ้าวโชว์ตัวหน่อยถ่ายรูปหน่อยแชะแชะ แชะ แชะเลยครับแชะเลยครับ พี่น้อง TikTok ครับดูครับเนี่ยเขาเรียกว่าแย้นะครับผม ถ้าเกิดบอกลูกบอกหลานแล้วยังไม่ทันเห็นนะครับ ให้ดูครับดูหน้าคนถ่ายครับเหมือนแย้นั่นแหละครับผมใช่เพราะเราตระกูลเดียวกันเฉพาะผมนะครับคนอื่นไม่เกี่ยวครับคนอื่นไม่เกี่ยว คนอื่นไม่เกี่ยวครับผมนั่นนะไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่น้องชาว TikTok ครับดูครับดูครับดูครับไปนู้นอีกตัวครับไปดูจะไล่กัดกันแล้วไล่กัดกันแล้วไล่กัดกันแล้วไล่ควบกันแล้วผมไล่ควบกันแล้วสองรุมหนึ่งไม่ใช่หนึ่ง หนึ่ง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 รุมหนึ่งหนึ่งรุมสองไม่ใช่ครับผมสอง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 สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไม่ใช่ครับผม จึ๊บปึ๊บนู่นอีกตัวครับผมนู่นตัว ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับนู่นตัวครับนู่นตัวครับนู่นตัวนู่นตัวครับ หนึ่งสองสามประชลานขึ้นบก สี่ตัวครับผม 4 5 6นู่นตัวนึงครับนู่นตัวนึง นู่นไอ้ตัวนี้ครับผมตัวนี้ ส่วนไอ้ตัวนู้นไปแล้วมันตามหามันจะตามไล่ตัวนั้นตายแน่มึงตายแน่มึงตายแน่มึงตายแน่ ตายแน่มึงตายแน่ก็บอก โอ้โหเหนื่อยครับเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมันหอบเลยครับมันหอบแล้วมันวิ่งเมื่อกี้มันเหนื่อยครับมันเหนื่อยมันเหนื่อย มันพักจูคอใหญ่แล้วบอกโอ้โหกูเกือบตายบอก ไล่ก็ไม่ทัน โอ้เกือบตายก็บอก เกือบตับแตกก็บอก ตัวนู้นไปนู่นเลยครับไปนู่นเลยครับไปถึงโอ่งนั่นแหละผมจะไม่ถ่ายแล้วผมจะถ่ายตรงนี้แหละ พี่น้องชาว TikTok เคยเห็นแย้ไหมครับนี่เขาเรียกว่าแย้นะครับผม ที่บ้านผมบ่อเก่าบนนะครับผมอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี 70180ครับ รหัสไปรษณีย์นะครับผม นี่ครับนี่ครับมันจะกลับเข้ารูแล้วครับมันจะกลับเข้ารูแล้ว กลับเข้ารูแล้วครับผม สวยมากครับผมหาดูยากแล้วครับผมหาดูยากครับแย้ในตำนานครับผมสัตว์โลกในตำนานครับผม สวยมากสวยมาก มันจะกินขี้วัวแล้วไม่ใช่ไหมครับไอ้นั่นมันคือตอไม้ครับผมตอไม้ ตอไม้ไม่ใช่ขี้สงสัยจะเป็นขี้แน่ๆเลยมันเกาะขี้ไว้แน่นเลยครับมันห่วงขี้ครับผม ไอ้พวกห่วงขี้ครับผมเนี่ย พวกห่วงขี้กินก็ไม่กินครับห่วงครับเอาไม่เอาแล้วครับผมไม่เอาแล้วเหม็นก็บอก โอ้โอ้โอ้จะสู้มันจะสู้มันจะสู้ เดี๋ยวผมจะโยนแมลงให้ตรงนี้แหละ นั่นนะ มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยเสร็จกูแน่เสร็จโจรเสร็จโจร ขอบคุณครับมันบอกขอบคุณครับเมื่อกี้เนี่ยผมเห็นปากมันผมอ่านปากมันออกเพราะว่าเราเป็นตระกูลเดียวกัน ตระกูลแย้ภูเขาเหมือนกันครับ นี่ครับโอ้อร่อยแซ่บอีหลีแล้วนอกครับบอก แซ่บอีหลีแซ่บอีหลี อย่าเพิ่งเข้ามาดิโอ้โหจะให้อาหารแย้สักหน่อย วิ่งทีหนึ่งแย้เข้ารูไปเลย หลานผมเองครับ ไปก่อนลูกเดี๋ยวลุงจะถ่ายแย้ก่อนแค่นี้ก่อนเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะเอาให้อ่านแย้แป๊บหนึ่งครับ ผมเองปอสวนผึ้งคนบ้าๆบอๆ กลับบ้านเลยกลับบ้าน